สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงโดยภาพรวมค่ะ เราก็จะมามองระยะยาวกันเลยนะ ตั้งแต่ช่วงนี้เวลานี้ยาวไปจนถึงช่วงเดือนมีนาคม ปี 2566 กันเลยทีเดียวค่ะการดูดวงโดยระยะยาวแบบนี้สมัยจะยึดดาวใหญ่ๆเป็นหลักนะ นั่นก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัส และดาวพระราหูนั่นเองค่ะ ข้อดีของการดูโดยระยะยาวแบบนี้นะ จะช่วยให้คุณวางแผนชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ได้รู้ถึงข้อระมัดระวัง ได้รู้ถึงการวางแผนในอนาคตนะ นำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะและคิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะ เรามาพูดถึงช่วงที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือช่วงประมาณปี 2 ปีที่ผ่านมาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎกันก่อนนะชาวกรกฎบางคนนะคะ คิดว่าคือคิดไตร่ตรองกับตัวเองเหมือนพูดกับตัวเองว่าชีวิตฉันยังมีสิ่งดีๆเหลืออยู่ไหมบางคนตัดพ้อบางคนเสียใจบางคนมีความอึดอัดใจมีความเครียดหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะอยากจะบอกชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างนี้ค่ะว่าใครที่ทำงานประจำคุณได้เจอปัญหามาหนักเหลือเกินค่ะไม่ว่าจะเป็นการโดนกดดันจากหัวหน้างานการถูกกลั่นแกล้งของเพื่อนร่วมงานต่างๆนะคะในที่ทำงานก็อาจจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมีเกมการเมืองในที่ทำงานหรืออาจจะมีปัญหาต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมายค่ะจนชาวลัคนาราศีกรกฎบางคนรู้สึกว่าเหมือนล้มทั้งยืนประมาณนั้นเลยนะแต่จะต้องบอกชาวลัคนาราศีกรกฎแบบนี้ค่ะว่าดวงชะตาของคุณนั้นเวลาเจออะไรเนี่ยชอบเจอแบบขั้นสุดค่ะในลักษณะของขั้นสุดหมายความว่าเวลาขึ้นก็ขึ้นขั้นสุดเวลาลงก็ลงขั้นสุดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาลงเนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะเรามาดูกันเลยว่าในช่วง2ปีกว่านี้ชาวลัคนาราศีกรกฎคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวกรกฎคะคุณมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะแต่ว่าการพยากรณ์โดยระยะยาวแบบนี้เราไม่สามารถที่จะยึดดาวจันทร์ได้นะเนื่องจากดาวจันทร์มีการโคจรทุกๆ2วัน2วันครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมายึดที่ดาวพระพฤหัสเป็นหลักค่ะเราจะยึดดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณนั่นเองค่ะและในช่วงนี้ในเวลานี้นะดาวพระพฤหัสยังโคจรอยู่ในราศีมังกรได้ตำแหน่งเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะสมัยขออธิบายถึงความรักกันก่อนเลยค่ะการที่มีดาวพระพฤหัสมาเล็งลัคนาแบบนี้ตามตำราแล้วบอกว่าคนโสดจะมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจ คนโสดจะมีเกณฑ์ที่ได้เจอคนดีนั่นเองค่ะและพอในช่วงวันที่ 29 มีนาคมยาวไปจนถึงช่วงเดือนกันยายนนะคะดาวพระพฤหัสจะได้โยกย้ายอีกครั้งหนึ่งเข้ามาอยู่ในราศีกุมค่ะการที่ดาวพระพฤหัสโยกย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุมตรงนี้ได้ไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะมรณะหมายความว่าอะไรบ้างมรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิต มรณะหมายถึงมรดกมรณะหมายถึงการจบจากเรื่องเดิมมรณะหมายถึงการยกย้ายและมรณะยังหมายถึงการเปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งไปสู่สถานที่หนึ่งหรือการเปลี่ยนจากเรื่องหนึ่งไปสู่อีกเรื่องหนึ่งประมาณนั้นนะคะและพอหลังจากช่วงที่ได้ทำการยกย้ายมาสู่ราศีกุมแล้วหลังจากนั้นดาวพระพฤหัสก็จะโคจรกลับมายังราศีมังกรเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งมาอยู่ในตำแหน่งเล็งลัคนาอีกครั้งหนึ่งมาอยู่ในเรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเล็งลัคนาอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงจุดนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องของความรักแล้วนะชาวลัคนาราศีกรกฎคะคุณมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากๆนะที่จะมีเกณฑ์จบกับความรักครั้งเก่าและมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับความรักครั้งใหม่นั่นเองค่ะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการจบปัญหา เขาเรียกว่ามีปัญหาคาราคาซังนะคะกับคนรักเก่าทะเลาะกันแต่เรื่องเดิมๆก็ได้จบสิ้นลงหลังจากนั้นคุณได้เริ่มต้นความรักใหม่กับคนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเรามาเริ่มกันใหม่เรามาเคลียร์ใจกันใหม่เราได้เริ่มต้นชีวิตความรักใหม่อีกครั้งหนึ่งก็มีเกณฑ์เป็นไปได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะสมัยอยากจะบอกเลยว่าตรงนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะที่เกี่ยวกับการเริ่มใหม่อาจจะเกี่ยวถึงเรื่องการงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะงานใดที่รู้สึกว่ามันทำไปแล้วมันไม่รอดทำไปแล้วชีวิตมันไม่ก้าวหน้าก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้เริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ในช่วงปี 2564 นี้ค่ะ คุณดูจากดวงดาวได้เลยนะ ในช่วงต้นปีดาวพระพฤหัสอยู่ในเรือนปัตตนิ เรือนของคู่รักคู่ค้าคู่สัญญานะคะ พอหลังจากนั้นได้ยกย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะ การที่เข้ามาอยู่ในเรือนมรณะตรงนี้แหละจะทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นเจอกับการเปลี่ยนแปลงจบจากเรื่องเดิม ใครต้องการเปลี่ยนงานก็ได้เปลี่ยนนะคะ ใครต้องการเปลี่ยนคนรักก็ได้เปลี่ยน ใครต้องการเปลี่ยนแปลงนิสัยเดิมๆของตัวเองก็จะมีจังหวะการได้เปลี่ยนในช่วงนี้เกิดขึ้น และพอหลังจากนั้นดาวพระพฤหัสกลับมายังราศีมังกร มาอยู่ในเรือนปัตตานีอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นชีวิตคุณก็จะเข้าที่เข้าทางมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองค่ะ อธิบายเกี่ยวกับดาวพระพฤหัสค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าในปี 2564 นี้ก็มีการโคจรสลับไปสลับมา ระหว่างราศีมังกรและราศีกุมนั่นเองค่ะ แต่พอในปี 2565 และปี 2566 ดาวพระพฤหัสก็จะโคจรอยู่ในราศีกุม และโคจรอยู่ในราศีมีนนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูที่ดาวพระเสาร์กันบ้างค่ะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณนะคะ และดาวพระเสาร์ก็โคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนินี้ ยาวไปถึง 2 ปีกว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ อยู่ยาวได้เป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ 2 ปีกว่ากันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นดาวพระเสาร์ยังได้ตำแหน่งเล็งลัคนาอีกด้วยเช่นกันนะคะ การที่มีดาวพระเสาร์มาเล็งลัคนาแบบนี้ ถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎคุณรู้จักวางแผนชีวิตดีมันจะดีไปเลยนะ แต่ถ้าใครไม่รู้จักการปรับเปลี่ยน ไม่รับกับการสิ่งใหม่ๆที่มันจะเข้ามาไม่รับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างดี มันก็จะกลายเป็นร้ายได้เช่นกันนะคะ เรามาดูความหมายของปัตตนิกันบ้างค่ะ ปัตตนิหมายถึงอะไร ปัตตนิหมายถึงคนรัก หมายถึงคู่รัก ปัตตนิหมายถึงคู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญา และปัตตนิยังสามารถหมายถึงลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะ นอกจากนั้นปัตตนิยังหมายถึงความเป็นมิตรค่ะ หมายถึงความเป็นกัลยาณมิตร มีคนหวังดีประมาณนี้นะ รวมถึงยังสามารถหมายถึงคนสนับสนุนผลักดัน คนเกื้อหนุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ในเรือนปัตตนิเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ ยาวไปเป็น 2 ปีกว่าเลยนะคะ ในระยะช่วง 2 ปีกว่าตรงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎคะจะมีคนเห็นคุณค่าของคุณมากยิ่งขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนมากยิ่งขึ้นทำไมถึงต้องพูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะว่าดาวพระเสาร์นั้นเป็นตัวแทนของคนที่มีความอาวุโสมากกว่าคุณ อาวุโสตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพียงแค่อายุเพียงอย่างเดียว แต่ยังพูดถึงประสบการณ์ที่เขามีมากกว่าคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากบุคคลที่มีความอาวุโสมากเลยนะใน 2 ปีกว่านี้นะคะ และดาวพระเสาร์ที่ได้มาอยู่ในตำแหน่งเล็งลัคนาแบบนี้สมัยอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกรกฎสักนิดนึงค่ะว่า คุณจะต้องเลือกคบคน คุณจะต้องรู้จักระวังตน รู้จักปรับความคิดของตัวเอง และบางทีคนที่เข้ามามากหน้าหลายตาที่เข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนรักคนมาจีบคู่ค้าคู่สัญญา หรือใครก็ตามแต่ที่จะเข้ามาข้องเกี่ยวกับชีวิตของคุณ คุณจะต้องเลือกคบคนให้ดีบางทีอาจจะมีกลุ่มคนที่ไม่หวังดีกับคุณ เพราะอย่าลืมว่าดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเล็งลัคนานั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีกรกฎรู้จักทำดีคิดดี วางตัวดีและปฏิบัติตนในเรื่องดีๆนะคะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามันเหมือนเป็นแรงดึงดูดสิ่งดีๆค่ะ แต่ถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎทำตัวไม่ดีคิดไม่ดีนะคะ มันก็จะเหมือนกับดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามากับตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลา2ปี 2 ปีกว่าตรงนี้ ให้คุณพึงระลึกไว้เลยว่าคุณจะต้องคิดดีทำดี และปฏิบัติตัวให้ดีนะคะ เราต้องให้กำลังใจตัวเองแบบนี้นะ โอเคค่ะ ต่อมาเรามาดูที่ดาวพระอังคารกันบ้างนะ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ และนอกจากนั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะ ที่ผ่านมานั้นชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทำธุรกิจ มีกิจการร้านค้าเป็นของตัวเองค่อนข้างที่จะเจอปัญหาเยอะมากๆค่ะ อาจจะมีเกณฑ์เจอกับลูกค้าที่เลื่อนจ่ายเงินลูกค้าขี้บ่นลูกค้ามีปัญหาหรืออาจจะเจอกับของที่ยังค้างสต็อกอยู่ขายไม่ออก เจอกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยโอเค เจอกับลูกน้องบริวารที่ไม่ดี บอกเลยนะว่าในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอมาทุกรูปแบบแล้วค่ะ แต่ในปี 2564 ปี 2565 และปี 66 ยังไปต่อได้นะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดหวังจะมีเกณฑ์บรรลุเป้า จะมีเกณฑ์เป็นไปตามที่คุณคาดนั่นเองค่ะ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรดีตลอดทั้งปี โคจรได้จังหวะจะโคนดีมากๆ เพราะฉะนั้นงานของชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีความราบรื่น งานดีตลอดทั้งปีเลยค่ะ ได้จังหวะดีมากๆนะที่ดาวพระอังคารโคจรดีแบบนี้นะคะ พอปลายเดือนกุมภาพันธ์ดาวพระอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเข้ามายังเรือนลาภะมาเจอกันกับดาวพระราหูนะคะ ดาวพระราหูได้โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน 2563 แล้วนะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ และโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปลายกุมภาพันธ์ก็จะโคจรมาเจอกันกับดาวพระราหูที่เรือนลาภะนั่นเองค่ะ ตรงนี้หมายความว่าอะไรคะที่มีดาวพระอังคารและดาวพระราหูมาเจอกันในเรือนลาภะตรงนี้ หมายความว่างานของชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง จะมีการลงทุน จะมีการริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่อย่างรวดเร็วค่ะ และมีเกณฑ์เป็นไปได้อย่างราบรื่น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสองดวงดาวนั้นอยู่ในเรือนลาภะนั่นเอง ทำไมสมัยจะต้องพูดถึงคำว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะว่าดาวพระอังคารเป็นดาวธาตุลมดาวพระราหูเองก็เป็นดาวธาตุลมเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรก็ตามของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปจะมีเกณฑ์ตัดสินใจเร็วคิดเร็วทำเร็วนั่นเองค่ะอะไรก็ตามที่คุณคิดอยากจะทำนะคะจะมีคนเข้ามาส่งเสริมผลักดันงานของคุณจะมีเกณฑ์โตขึ้นงานจะมีเกณฑ์ก้าวหน้าขึ้นนะคะสามารถจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาได้เป็นอย่างดีลาภะเองแปลว่ามีโชคมีลาภปุตตะเองก็แปลว่ามีโชคมีลาภนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นโชคลาภมาเจอกับโชคลาภมันจะไปไหนเสียคะชาวลัคนาราศีกรกฎการงานของคุณจะเจอกับสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนค่ะคุณไม่ต้องกังวลนะคุณไม่ต้องห่วงนะคะขอให้คุณทำงานที่คุณได้ทำอย่างตั้งใจขอให้คุณใส่ใจกับงานอย่างเต็มที่ขอให้คุณพยายามขั้นสุดเถอะสิ่งดีๆจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะคุณจะมีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องงานคุณมีเกณฑ์ที่จะได้สานต่อจากงานเดิมที่มันยังไม่สำเร็จก็มีเกณฑ์นำกลับมาสานต่อให้มันปังมากกว่าเดิมค่ะและนอกจากนั้นการงานที่มันขยับดีขึ้นแล้วมันส่งผลในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะส่งผลให้การหมุนเงินของคุณมีความคล่องมากขึ้นค่ะงานในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาอาจจะเจอกับคู่แข่งเยอะอาจจะเจอกับปัญหาเยอะอาจจะเจอกับแรงกดดันค่อนข้างมากการเงินก็เลยรู้สึกฝืดๆเคืองๆไปบ้างแต่ในช่วง2ปีที่จะถึงนี้นะคะต้องเรียกว่าคู่แข่งยังมีเยอะอยู่ค่ะแต่การเงินของคุณมันหมุนได้ดีมากยิ่งขึ้นการเงินของคุณมันสะพัดมากยิ่งขึ้นประมาณนี้ค่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกกับการเจอคู่แข่งหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกจากการเจอการความกดดันต่างๆนะคะแต่มันกลับกลายเป็นว่าคู่แข่งหรือความกดดันเหล่านั้นมันเป็นแรงผลักดันทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีแรงฮึดสู้มีแรงทำต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะส่งผลดีต่อเรื่องการเงินนะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็ได้เดินโคจรเป็นปกติดีไม่มีเดินเสียหายค่ะเพราะฉะนั้นงานดีเงินดีมีโอกาสที่จะปังได้เลยนะชาวลัคนาราศีกรกฎคะแต่สมัยอยากจะฝากสักนิดนึงค่ะว่าในช่วง2ปีกว่านี้รายจ่ายของคุณยังคงมากอยู่นะแต่ว่ามันจะมีโอกาสที่คุณจะได้หมดหนี้บางตัวหมดหนี้บัตรเครดิตนะคะหรือมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บมีเงินออมมากขึ้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎที่ผ่านมาคุณก็คิดแต่เรื่องเงินเป็นหลักอยู่แล้วคุณคิดแต่เรื่องอยากหาเงินนะคะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่สมหวังเท่าที่ควรในช่วง2ปีที่ผ่านมานะแต่ในช่วง2ปีที่จะถึงนี้คุณคิดถึงแต่เรื่องเงินเช่นเดียวกันและมันมีเกณฑ์ที่จะเข้าเป้า มันมีเกณฑ์ที่คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้น มันมีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะ จังหวะชีวิตของคุณเริ่มขยับดีขึ้นแล้วนะ สู้ต่ออย่าถอยนะคะ ชาวกรกฎ และอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทั่วหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ